ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้老师สมภัสสรนะคะ ก็มาสอนภาษาจีนในหัวข้อหมวดลักษณะนาม ลักษณะนามเราเรียกว่า 量词 量词นะคะ ลักษณะนามวันนี้เราจะมีคำศัพท์เยอะหน่อยนึงนะคะ ก็อยู่ประมาณ 38 คำศัพท์นะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับตัวที่งานที่ให้ทำด้วยนะคะ เรามาดูตัวแรกก่อนนะคะ ตัวแรกของลักษณะนามนี่ก็คือจะอยู่ตรงที่เรียกว่าข้างหลังของจำนวนนับนะคะ ตัวจำนวนนับก็คืออยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหน้า แล้วก็ลักษณะนาม แต่ตัวไหนที่ตามด้วยตัว 一 一 ตัวแรกนะคะ 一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  ก็คือ 1 เป็นเลขจำนวนนับนะคะ แต่พอมาตามอยู่หน้าของลักษณะนาม เราจะเรียกว่า 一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  ก็คือ 1 นะคะ เป็นจำนวนนับที่ตามด้วยลักษณะ อยู่ข้างหน้าลักษณะนาม แล้วถ้าเกิดลักษณะนามที่เป็นเสียง 4 ก็จะเปลี่ยนเป็นเสียง 2 คือตัว อี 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 ก็คือเสียง 4 ของลักษณะนาม เราก็จะเปลี่ยนเป็นเสียง 2 นะคะ เสียง 4 เจอเสียง 4 ก็เปลี่ยนเป็นเสียง 2 คือ อี เอาตัวแรกของลักษณะนามคำว่า 个 个 เอ 个 个 ก็คืออันนะคะ ตัวที่ 2 位 อู เอ้ย 位 位 ก็คือท่านนะคะ จั่ว เจอ อ้ว จั่ว จั่ว ก็คือลูกนะคะ ตัวที่ 7 เจีย เจีย จี เอีย เจีย เจีย ก็คือบ้านนะคะ เป็นหลัง แต่อันนี้ใช้เป็นหลัง ลักษณะนามของหลัง ปกติเราจะเป็นบ้าน แต่นี่ลักษณะนามคือหลัง 本 เปอ เอิน 本 本 ก็คือเล่มนะคะ ใช้กับหนังสือลักษณะนาม 台 เทอ ไอ 台 台 คือเครื่องนะคะ ก็คือพวกเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ 只 เจอ อี 只 只 ตัวนี้คือตัวใช้กับสัตว์นะคะ ระวังตัวนี้ให้ดี อย่าไปใช้กับคนในลักษณะนามเด็ดขาด เพราะใช้กับสัตว์อย่างเดียว ตัวนี้พ้องเสียงแต่ไม่พ้องรูป ตัวที่ 11 นะคะ 支 เจอ อี 支 支 แปลว่าแท่งหรือด้าม ตัวที่ 12 张 เจอ อัง 张 张 นี่แปลว่าแผ่นหรือใบ ตัวที่ 13 段 เตอ วัน 段 段 คือตอนนะคะ ตัวที่ 14 次 เชอ อี้ 次 次 ก็คือครั้งนะคะ 顿 เตอ อุ่น 顿 顿 ก็คือมื้อ ตัวที่ 16 นะคะ 所 เชอ อัว 所 所 ตัวนี้แปลว่าแท่ง เอ้ย แปลว่าแห่ง แปลว่าแห่งนะคะแห่ง เลี่ยงเหลอเอี้ยงเลี่ยงเลี่ยงเป็นลักษณะนามของรถที่เป็นคันคันเปยเปอเอยเปยเปยก็คือแก้วนะคะก็ส่วนมากจะเป็นพวกแก้วน้ำอะไรอย่างนี้ผิงเพออิงผิงผิงก็คือขวดนะคะขวดน้ำทรงที่เป็นขวดเบียร์ขวดเหล้าก็เรียกว่าผิง เท่าเธอเอ้าเท่านะคะเท่าตัวนี้โทษทีนะคะเท่าตัวนี้ก็คือ เป็นชุดนะคะชุดหนึ่งชุดเราเรียกว่าเท่าตัวต่อมาลู่เลออู้ลู่ลู่ก็คือสายส่วนมากใช้กับถนนถนนหรือว่ารถเมล์สายที่เท่าไหร่ number นะคะเลขที่ number สายที่ อะไรก็เรียกว่า สายลักษณะนามของรถเมล์นะคะชวนเชอวันชวนชวงตัวนี้ชวงตัวนี้เป็นคู่ส่วนมากก็ของที่เป็นคู่เช่นตา แล้วก็ตะเกียบแล้วก็พวกเกี่ยวกับถุงเท้ารองเท้ามือนะคะมือก็เป็นคู่มือหนึ่งคู่อะไรอย่างนี้นะคะเป็นลักษณะนามของคู่ เลขที่4ถึง22เป็นลักษณะนามบางส่วนที่ใช้บ่อยนะคะเอาละค่ะเรามาดูคำนามมั่งคำนามมีตัวไหนมั่งนะคะตัวที่23นะคะเจอเจออีเจอเจอก็คือกระดาษ ตัวที่24จัวเจอจัวเจอเจออัวจัวเจออีเจอจัวเจอจัวเจอคือโต๊ะตัวที่25เตี้ยนหนาวเตอเอียนเตี้ยนเนอเอาหนาวเตี้ยนหนาวเตี้ยนหนาวคือคอมพิวเตอร์นะคะเตี้ยนก็คือไฟหนาวก็คือ สมองนะคะเตี้ยนหนาวคือ คอมพิวเตอร์นะคะต้าเจียวชื่อต้าเจียวชื่อเตออาต้าจีเอลเจียวเชออีชื่อและเชอชี่ชื่อนะคะต้าเจียวชื่อก็คือห้องเรียนใหญ่นะคะ เจียวก็คือสอนนะคะเจียวก็คือเจียวชื่อก็คือห้องเรียนต้าก็คือใหญ่ห้องเรียนใหญ่ตัวต่อมานะคะ ปี่เปออีปี่ปี่ก็คือปากกาหรือดินสอนะคะตัวต่อมา学生学生西学学生生学生学生ก็คือนักเรียนออกเสียงให้ดีนะคะอย่าเป็นเสียเซิงเสียเซิงถ้าเสียเซิงก็คือ มันก็กลายเป็นเหมือนรองเท้าเกิดเป็นรองเท้านะคะมันก็ไม่ดี学生姐姐ตัวนี้กดลิ้นหน่อยนะคะ姐姐จีเอียเจียจีเอียเจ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 ียคือพี่สาวนะคะ ตัวที่30แล้วนะคะ英文书英文书อีอิงอิงอูเอินเหวินเชออูชู英文书英文书ก็คือหนังสืออังกฤษนะคะหนังสืออังกฤษตัวที่31เปาเปอเอาเปาเปาตัวนี้แปลว่ากระเป๋ากระเป๋านะคะถ้าเป็นรวมกับชูเป้าก็คือกระเป๋าหนังสือรวมกับเฉียงเปาก็คือกระเป๋าเงินนะคะ และถ้าตามหลังเป้าจืก็คือซาลาเปานะคะ เปาก็คือห่อก็ได้นะคะ เช่นตาเปาก็คือห่อใส่ถุงกลับบ้านนะคะเห่าเหรินตัวที่32นะคะเห่าเหรินเฮอเอาเห่าเจอเอินเหรินเห่าเหรินเห่าเหรินก็คือคนดีนะคะ คนดีก็เห่าเหรินนะคะเห่าแปลว่าดีเหรินแปลว่าคนเห่าเหรินคนดีลงตัวเลยนะคะ ตัวที่33จงเหวินปันจงเหวินปันเจอองจงอูเอินเหวินเปออันปันจงเหวินปันจงเหวินปันก็คือห้องเรียนภาษาจีนนะคะ ปันตัวนี้ก็แปลว่าห้องเรียนนะคะ แต่ว่าจะปลีกย่อยมากกว่าเจียวชื่อ ถ้าเจียวชื่อแปลว่าห้องเรียนก็คือเป็นห้องเรียนที่โดยห้องเรียนทั้งหลาย แต่ปันก็คือชั้นชั้นก็ได้นะคะ ชั้นภาษาจีน ชั้นเรียนภาษาจีน หรือชั้นไหนนะคะเออปันซันปันก็คือห้องสองห้องสามนะคะ ความหมายประมาณนี้ ปีเจียวเปิ่นปีจี้เปิ่นโทษทีปีจี้เปิ่นเปออีปีจีอีจีเปอเอินเปิ่นปีจี้เปิ่นปีจี้เปิ่นก็คือสมุดบันทึก ปีก็คือดินสอหรือปากกา จี้ก็คือจด เปิ่นก็คือสมุด ปีจี้เปิ่นก็คือสมุดจดนะคะ จดบันทึกอ่ะตัวที่35แล้วนะคะฉวงฉวงชื่อหวังฉวงชื่ออูอังฉวงนะคะสะกดได้สองแบบชื่อหวังฉวงหรือชื่ออูอังฉวงฉวงตัวนี้แปลว่าเตียงนะคะ ถ้าลุกจากเตียงก็คือฉี่ฉวงฉี่ฉวง ตัวที่36นะคะเสี่ยวเตี้ยนเสี่ยวเตี้ยนซีเอลเสี่ยวหรือซีอีเอลเสี่ยวเตอเอียนเตี้ยนหรือเตออีอันเตี้ยนเสี่ยวเตี้ยนเสี่ยวเตี้ยนก็คือร้านค้าเล็กๆนะคะ ตัวที่37ค่ะ空调机空调机คือองคงเธอเอี่ยวเถียวจีอีจี空调机ก็คือ air condition นะคะหรือเครื่องปรับอากาศนะคะ เครื่องปรับอากาศ ตัวนี้อ่านได้สองเสียงนะคะ เถียวกับเตี้ยว ถ้าเถียวเมื่อไหร่ก็คือปรับนะคะ เตี้ยวเมื่อไหร่ก็คือเสียงของโน้ตนะคะ ตัวที่38ค่ะไทเหวินเฉอเตียนไทเหวินเฉอเตียนเธอไอ้ไทอูเอินเหวินเชออีเฉอเตอเอียนเตียนไทเหวินเฉอเตียนนะคะไทเหวินเฉอเตียนก็คือพจนานุกรมภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยก็คือไทเหวินเฉอเตียนเฉอก็คือคำนะคะเฉอเตียนก็คือพจนานุกรมไทเหวินเฉอเตียนก็คือพจนานุกรมภาษาไทยนะคะเอาละค่ะ เรามาดูนะคะ ชีตนี้เราชื่อก็เอาลักษณะนามมาพ่วงกับคำว่า อีนะคะก็คือให้นักเรียนลองทำดูนะคะเหลียงเลี่ยงเฉอนะคะเลี่ยงเฉอเฉอก็คือคำนะคะเลี่ยงก็คือลักษณะนามลักษณะนามของคำเถียนคงเถียนคงก็คือเติมลงในช่องว่างนะคะปิ้งตูชูอีเตอเซินเตี้ยวเซินเตี้ยวเห็นไหมเมื่อกี้บอกแล้วนะเตี้ยวตัวนี้ออกได้สองเสียงเซินเตี้ยวก็คือวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์ของเสียงของเสียงหนึ่งตัวหนึ่งนะคะของเลขตัวหนึ่งก็คือเติมลักษณะนามในช่องว่างแล้วให้บอกเสียงวรรณยุกต์ของหนึ่งนะคะเมื่อกี้บอกแล้วนะลักษณะนามถ้าเป็นเสียงสี่เมื่อไหร่ e ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเสียงสองก็คือ e นะคะ e นะคะลักษณะนามของหนึ่งก็คือ e แต่ถ้าจำนวนหนึ่งจำนวนเลขหนึ่งก็คือ e นะคะฉะนั้น e ตัวนี้ก็คืออ่านได้3เสียงนะคะเรามาดูตัวแรกนะคะข้อ1นะคะ 一张纸一张纸ก็คือกระดาษ1แผ่นตัวที่2นะคะ一张桌子一张桌子ก็คือโต๊ะ1ตัวตัวที่3นะคะ一台电脑一台电脑ก็คือคอมพิวเตอร์1เครื่องตัวที่4นะคะ一个เปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนเสียงละเป็นอีเป็นเสียง2แล้วนะคะ一个大教室一个大教室ห้องเรียนใหญ่1แห่งตัวที่5นะคะ一支笔一支笔ปากกา1ด้ามตัวที่6นะคะ一个学生一个学生นักเรียน1คนนะคะตัวที่7นะคะ一个姐姐一个姐姐ก็คือพี่สาว1คนตัวที่8นะคะ一本英文书一本英文书หนังสืออังกฤษ1เล่มตัวที่9นะคะ一个โทษที一个包一个包กระเป๋า1ใบนะคะกระเป๋า1ใบก็เปลี่ยนเป็น一个นะคะฟังเสียงนะคะถ้าเป็นลักษณะเสียง4ลักษณะนามเสียง4เราต้องเปลี่ยนเป็นอีนะคะตัวที่10นะคะ一个好人一个好人คนดี1คนนะคะตัวต่อมา一个中文班一个中文班ห้องเรียนภาษาจีน1ห้องห้องเรียนภาษาจีน1ห้องตัวที่12นะคะ 一本笔记本一本笔记本 สมุดบันทึกหนึ่งเล่มอ่ะจะสงสัยไหมคะ笔记本ก็คือสมุดบันทึกนะคะ一本ก็คือหนึ่งเล่มนะคะ ถ้าเป็นกระดาษหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่น เราเรียกว่า一张แต่ถ้าเป็นสมุดเราเรียกว่า一本นะคะ ลักษณะนาม一本ตัวที่ 13 นะคะ一张床一张床เตียงหนึ่งตัวนะคะ เตียงหนึ่งตัว ตัวที่ 14 นะคะ一个小店一个小店ร้านค้าเล็กๆ แห่งหนึ่งนะคะ หรือหนึ่งแห่ง ร้านค้าเล็กหนึ่งแห่ง ตัวที่ 15 นะคะ一台空调机一台空调机แอร์หนึ่งเครื่องนะคะ หรือเครื่องปรับอากาศหนึ่งเครื่องนะคะ ตัวที่ 16 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ一本泰文词典一本泰文词典พจนานุกรมภาษาไทยหนึ่งเล่มนะคะ พจนานุกรมภาษาไทยหนึ่งเล่ม นักเรียนจำให้ได้นะคะ ถ้าเป็นกระดาษเป็นแผ่นๆ เราเรียกว่า一张แต่ถ้าเป็นเล่มเมื่อไหร่ เราเรียกว่า一本นะคะ แล้วก็ตัว个ส่วนมากก็จะเป็นเสียง 2 เพราะมันลงตัวลักษณะนามเสียง 4 นะคะ วันนี้คลิปนี้เราชื่อก็คงสอนเรื่องลักษณะนามเท่านี้ก่อน บางส่วนนะคะ บางส่วนที่ใช้บ่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็ไว้คลิปหน้าเราชื่อก็จะมาสอนภาษาจีนอะไรนักเรียนก็ตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจกับเราชื่อให้เราชื่อทำภาษาจีนต่อคลิปต่อมาด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าลาก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะเซี่ยเซี่ยตาเจียเซี่ยชื่อเจียนพบกันใหม่คราวหน้าขอบคุณค่ะ